สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับผมนะครับ JSL TV กันอีกแล้วนะครับก็ในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Minecraft มือถือนะครับหรือว่าที่หลายคนเขาเรียกกันว่า Minecraft PE นั่นเองนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะผมจะมาสอนทุกคนเปิดตายของไม่ตกกันนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นการ เปิด Activate Cheat นะครับหรือว่าเป็นการเปิดกลโกงเองนะครับแต่ก็ถือว่าจะไม่เป็นกลโกงไปทั้งหมดนะทุกคนก็คือการที่จะตายของไม่ตกก็คือ เขาเรียกว่าช่วยเราให้มันเล่นเกมง่ายขึ้นกันละกันนะครับพูดไปทางอ้อมๆหน่อยนะครับทุกคน ก็ผมก็จะมาแก้ตัวในคลิปนี้นะครับหลังจากที่ผมเคยทำคลิป เกี่ยวกับตายของไม่ตกไว้นานแล้วนะครับของมือถือนะครับในคลิปนั้นผมบอกตรงๆนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมก็สอนทุกคนในการใช้คำสั่งนะโดยการ พิมพ์นะครับเปิด Activate Cheat เสร็จนะครับโดยการแล้วก็ไปพิมพ์คำว่า Game Rule Keep Inventory Tool เนาะนะครับมันทำให้หลายๆคนเขางงแล้วก็ พิมพ์ไม่เป็นบ้างแล้วก็อาจจะพิมพ์ตกหล่นไปแล้วก็ทำให้ ใช้งานคำสั่งไม่ได้บ้างนะครับก็ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแก้ตัวโดยการที่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับก็คือการเปิดโดยตรงเนาะทุกคนนะครับ แต่ก็มันมีนานแล้วทุกคนไม่ใช่เป็นวิธีใหม่อะไรนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะโอเคครับก็อย่างแรกนะครับทุกคนก็ต้องมี map เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็เข้ามาใน map เนาะตอนนี้ผมก็อยู่ใน map แล้วนะครับเป็นเวลากลางคืนนะครับตอนนี้ผมลงตัว Resource Pack หรือว่า Texture ไปด้วยเนาะนะครับ หากใครสำหรับใครที่ต้องการลง Texture ก็ไปดูคลิป เก่าๆผมได้นะครับผมก็เคยแนะนำหรือว่าสอนเกี่ยวกับการลง Texture ไปบ้างแล้วนะครับก็โอเคนะเรากลับมาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับก็คือเราจะทำตายของไม่ตกนะครับก็คือการกดหยุดก่อนนะ stop ด้านบนนะครับ ตรงด้านบนตรงนี้นะครับปุ่มหยุดให้มันเป็นแบบนี้นะครับก็กดเข้าไปตรงที่คำว่า setting เลยนะครับก็ setting เสร็จนะครับทุกคนก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับถ้าเข้าใน map เนาะนะครับแล้วก็ setting ใน map เนาะ ก็จะเจอหน้าต่างที่เขียนว่า game setting อยู่ด้านบนนะครับก็ให้ทุกคนเลื่อนลงด้านล่างเนาะนะครับทุกคนไปหาคำว่า cheat นะครับ ตัวนี้เองนะครับ cheat เนาะนะครับตัวนี้นะครับก็สังเกตนะครับจะมี activate cheat นะครับแล้วก็Application Edition นะครับ Always Day นะครับ Do Daylight Cycle เนาะแล้วก็ Keep Inventory นะครับ Mob Spawning นิ่งนะครับแล้วก็ Mob Griefing เนาะแล้วก็เป็นอะไรไม่รู้อะ Drop Look เนี่ยนะแล้วก็ Water Cycle เอ้ย Cycle นะครับแล้วก็เป็น Command Block Enable นะครับ ก็ที่แน่ที่ทำตายของไม่ตกก็ทุกคนก็ต้องเปิด Activate Cheat ก่อนนะครับแล้วก็เปิดตรงที่ Keep Inventory นะครับ Keep Inventory ก็คือการที่ตายของไม่ตกนั่นเองนะครับ ส่วน Always Day กับ Do Daylight Cycle นี่ผมไม่รู้นะมันคือเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ทุกคนก็ ต้องไปลองดูกันก็แล้วกันนะครับ น่าจะเกี่ยวกับพวกที่มันเป็นกลางวันกลางคืนอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนก็ต้องไปลองกันดูนะครับ ส่วน Mob Spawning เนี่ยทุกคนก็คือการอนุญาตให้ มี spawn ของม็อบนะครับ ถ้าปิดก็จะไม่มี spawn ม็อบเนาะทุกคนนะครับ แต่ต้องเปิดไว้เนาะนะครับ จะได้สนุกเนาะ แล้วก็ mob griefing ก็คืออนุญาตให้มีม็อบเกิดนะครับ ถ้าปิดไปก็คือจะไม่มีม็อบเนาะทุกคนนะครับ ก็คือพวกม็อบต่างๆในเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ยนะครับ entity เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> entity หรือเปล่านะครับ entity นะครับ drop loot นะครับ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นการ drop ของรางวัลอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ water cycle นี่ก็ไม่รู้นะครับมันคืออะไรเหมือนกัน command block enable ก็คือการเปิดใช้งานบล็อกคำสั่งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือหลักๆก็ทุกคนที่จะทำตายของไม่ตกก็คือต้องเปิด Keep Inventory ไว้นะครับผมก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ พวกอื่นๆก็ไม่ต้องยุ่งก็ได้นะครับ ก็คือเปิดแค่นี้ก็นะก็จบนะครับ เปิดแค่ Keep Inventory ก็พอนะครับ ถ้าจะทำแค่ตายของไม่ตกเนาะนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะทุกคนนะครับในเกม Minecraft มือถือนะครับ ที่จะทำตายของไม่ตกนะครับ แล้วก็ไปสามารถไปลองกันได้เลยนะ แต่ตอนนี้ผมมันเป็นโหมด Creative อยู่นะ ผมขอไปปรับแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะปรับตรงนี้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลองดูนะครับ Setting เนาะนะครับทุกคน ปรับได้อยู่เนาะเป็น Survival แล้วก็ปรับ Creative เป็น Survival นะครับ แล้วก็กลับไป แป๊บหนึ่งมันต้อง reset อ้าวทำไมกลับกลับได้แล้ว โอเค มืออาจจะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเป็นโหมด Survival นะครับ ก็คือโหมดเอาชีวิตรอดแล้วนะครับ นั่น เห็นไหม ผมโดนยิงจาก skeleton แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ผมต้องทุบดินหนึ่งอัน นะครับ ผมต้องเก็บดินไว้หนึ่งอันปุ๊บ โอเค โอเคนะครับ ตายแล้ว โอเค เห็นไหม ผมก็มีไข่อยู่นะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บดินเหรอ โอ้ยผมโดนซอมบี้ลุมแทะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตีทุบดินแป๊บนึง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยเห็นไหมทุกคนตอนนี้ผมมีดินนะ มีดินหนึ่งก้อนกับไข่หนึ่งก้อนนะ ผมจะปล่อยให้ซอมบี้ทุบนะครับ ไม่ทับคิวนะ โอเค ก็ กด respawn ต่อนะครับ ก็คือดินกับไข่ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหต่อมานะครับ ผมก็จะ กลับไปที่ setting ต่อนะครับ แล้วผมก็จะไปปิด game inventory นะครับ Keep inventory tool นะ ไม่ใช่ดิ Keep inventory ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะไปลองดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มีไข่กับ ดินอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ซอมบี้ลุมแทะผมนะครับ skeleton ก็ได้นะครับ ยิงหน่อย ยิงหน่อย โอ้ย เจ็บ เจ็บ โอ้โห โอ้โห โอเค เอ้ยชึบเอ้ยชึบ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะว่ามันเป็น โอเค ตายแล้วนะครับ เกิดใหม่ เห็นไหมตอนนี้ผมก็ไม่มีดินแล้วก็ไม่มีไข่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ที่หลักก็คือเก็บKeep Inventory แหละทุกคนนะต้องเปิดไว้นะครับ ถ้าไม่อยากตายของตกเนาะนะครับ ก็เปิดไว้เนาะนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค อ่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับ แล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็ในวันนี้ก็สวัสดีครับ